ไหนอ่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาตัวเล็กมา ทำมาหากินนะคะโดยการเดินเก็บหอยเชอรี่นะคะ นี่ไงตัวหนึ่ง
ตรงนี้ก็มี
เราจะเก็บไปไหนเราจะเก็บไปปล่อยนะคะ เนี่ยเอามา
ไปปล่อยอะไรนะเก็บไปเลี้ยง
อ่ะ เก็บไปเลี้ยงเนาะอ่ะเดินไป เดินไปเก็บวันนี้จะเยอะมากนะคะแต่ไม่แต่ตัวไม่ใหญ่นะคะเราจะเก็บไปเลี้ยงนะเราจะไปเอาไปพิสูจน์ อ่ะนี่ไงอีกตัวนึงอ่ะเก็บเก็บ
เหรอ
เก็บเก็บเร็วๆเลยมันแสบมือแสบเท้าแสบเท้าแสบเท้าแล้วเลยมันร้อนด้วย อ่ะเก็บเก็บเก็บ แม่บอกว่าให้กำ อ่ะเดินมาข้างหน้า เดินมาข้างหน้า เดินมาเดินมาย้ำมาเลยย้ำมาเลย ย้ำโคลนเลยย้ำโคลนไปนู้นไงนู้นไงดำๆอ่ะน้ำไง
อือหือ
ดำๆอ่ะ กำกำกำ กำเอาเลย เดินไปข้างหน้านู่นดำๆนู่นนู่นดำๆเยอะแยะเลยนะเห็นปะ
อุ้ยเต็มเลยอ่ะ
เร็ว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  เดี๋ยวมันจะจมน้ำก่อนเร็ว
จมน้ำอะไรล่ะ หนูจมน้ำก่อน
ลงน้ำที่ลาลงน้ำ
ลงน้ำ
ดำๆนู่นไง
ว้าวว้าวว้าว
เอาเก็บไปเลยเก็บเลยเก็บใส่เก็บใส่ถุงอันนี้ตัวนี้ขนาดขนาดจะเอารอจะเอาไปทดลองเลี้ยงเนาะเนี่ยไงเอาเล็กๆเลยนะเอาเล็กๆเอาเก็บดำๆแล้วเก็บให้หมดเลย
เออ อ่ะ อ่ะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เก็บเลย อุ้ยก้มเกินกระโปรงผ้า
กระโปรงพ่อ ที่สั่งมาให้เปล่า โอ้
มันไม่ใช่หอยนะ เดินไปตรงนั้นดำๆเห็นลางๆแล้วน่ะ เร็วๆเอาตัวขนาดพอเลี้ยงเลย เอาถุงมา เออถือถุงให้ก็ได้มาอ่ะถือถุงอันนี้นี่อ่ะอ่ะหัดจับฝึกไว้อยู่บ้านนอกบ้านนาต้องหาทำมาหากินเป็น อย่าขี้แยเวลาทำมาหากิน อ้าวเก็บป้ายนะไง อ่าไว้ไว้ กำเลยกำเลยเดี๋ยวค่อยไปล้างมือเอากำเลย กำลงไปเลย กำเอาใส่ถุงหันถุงไว้ดูหน่อย
อืมได้เยอะแล้
เออเอาโน่นไงโน่นไงโน่นไงดำดำเห็นปะ
ว อุ้ยมันจะลึกไหมอ่ะ
เร็ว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 เดี๋ยวสายเข้าอีกวุ่นอีกแหละ
อุ้ย
ตะกี้ถ่ายไปแล้วนะคะ พอดีสายเข้าเลย
สายเข้า
ต้องมาถ่ายใหม่นะคะ แต่ได้คลิปตะกี้นี่ถ่ายเรียบร้อยแล้ว
โอ้
กำลังจะเสร็จแล้ว เพื่อนเพื่อนโทรเข้าพอดี
อุ้ยนู่นไงนู่นไง
นู่นไงไปนี่ไงนี่ไงดำๆนี่ไง
ใช่ ว่าเราหยิบไปตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
อ่ะ เอาเก็บเอาเก็บเอา เก็บเอาเลย
ลอยลอยตุ้งตุ้งตุ้งเต็ง
เอาเก็บใส่ถุงเลย เอาเก็บใส่ถุงเลย
อะไร
เอามาเดินมาเดินมา
อุ้ยนั่นไง ลอยลอยดำดำ
นี่ไงดำๆนี่ไง เอาจุ่มลงไป
ปุ้ง ปุ้งปิง
เอาเก็บเร็วๆเก็บเร็ว
โอ้ย
กำเลยกำเลยบอกว่าให้กำใช่ไหม ใช่หอยไหม
เดี๋ยวนะ ไม่ได้
นี่ไงดำๆนี่
ดำดำ
เดินไปข้างหน้า เดินไปข้างหน้า ตรงไหนมีน้ำตรงไหนไหนตรงไหน ไหน มาทางนี้ดูสิ
ตายยัง มีดินมีดิน ไปเอาไปล้างเอา
คุณไปไปในยาน
ลึกมากเลย
เวลาเวลาเก็บหอยได้
ลึกมากเลย
ให้แกว่งน้ำอย่างนี้ก่อนใส่ถุง อ่ะไป
หลง
ตามไปข้างหน้านู่นไงดำๆอ่ะนี่ไงดำๆที่เป็นลางๆอ่ะ อ่ะ เหยียบพอดีเลย
ใช่ไหมอ่ะ
มองไปข้างหน้ามองไปข้างหน้าริมๆน่ะ แก่งน้ำก่อนถ้ามันมี
ฮะ นี่เหรอ แต่มันลึกเกินไหมอ่ะ
มึงเป็นยานมึงเป็นยาน
ได้
เป็นยาน
แกว่งน้ำแกว่งน้ำ แกว่งแรงๆดังๆแกว่งให้มันโดน
อุ้ยหล่น จับมันอยู่นะคะ
ทีนี้ไม่ค่อยมีเลยเนาะ อุ๊ยไปหาไข่หอยเชอรี่ไหนได้ได้ได้เยอะไหมอ่ะยกขึ้นมาดูสิ
ใช่ไหม
ยกขึ้นมาดู อ๋อ
เอาอันนี้แล้วเราจะเก็บมาทำไม
เอาทิ้งไป
เอ๊ะ
อ่าแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะที่รับติดตามรับชมนะคะคอยดูตอนต่อไปเนาะ อุ๊ยเดี๋ยวพาไปเก็บไข่หอยเชอรี่ก่อน มามามา
ทางนี้ก็มี
ไม่ไม่มีมาเอาเยอะๆทางนี้ ตามมา
อันเต็มเลย
ไม่จะเอาไข่หอยเชอรี่
เขาเคยบอกหนู
จะเอาไข่หอยเชอรี่ไป จะเอาไข่หอยเชอรี่ไป ทดลองนะคะ เราจะไข่หอยเชอรี่ไปทดลอง เนี่ยเราจะเอาจากต้นนี้นะคะ เราจะเอาไปทดลองนะคะเพื่อนๆว่าจะเป็นอย่างไรนะคะเราก็เก็บไปบ้างแล้วล่ะแต่เราจะเก็บไปเพิ่มนะคะ ว่าเขาจะมีพัฒนาการเป็นอย่างไรบ้างเนาะ เราต้องเก็บ ก็เก็บไปหลาย ชิ้นเหมือนกันเนาะ อ่ะเดินไปหาไปเดินมาทางนี้ไปเดินมาทางนี้ตรงนี้น้ำขุ่นเกิน มาทางนี้มาทางนี้ เดินมาทางนี้เร็ว เดินมาเดินมา เดินมา ไปเดินไปข้างหน้านู้นตรงที่เดิมนู่นที่เดิมนู่นไป
ที่เดิม ใช่
เดิน
มาไปกันที่เดิมกันเถอะ
ไป เดินไปเดินไปเดินไปหาที่เดิมนู่นแหละเดินไปเดินมานั่นแหละ
เดินไปหาหอย
นะเก็บก่อนเก็บรอก่อนเนาะ เดี๋ยวจะเอาไข่ไข่เชอรี่ไว้ก่อนนะเดี๋ยวมันจะฝ่อก่อน เห็นนะคะเพื่อนๆเดินก่อนนะคะ นี่ นี่เชอรี่ที่เราเก็บได้แล้วนะคะ เราจะเอาไปเป็ดทดลองเนาะ ไม่ถือว่าเป็นการทรมานนะคะ นี่นะคะเราจะเอาไปเก็บไปทดลองนะคะเราไม่ได้ทำลายเขาเพียงแต่เราจะเอาเข้าไปอยู่ในที่ที่หนึ่งนะคะ เพื่อนๆรออยู่นี่นะ หอยเชอรี่ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่รับชม